เออ นี่ครับวันนี้มาเที่ยวคูโบต้านางรองครับ เอ็ม เก้าพัน เอ็ม เก้าแปด เออ ขั้นอย่างไงเลยครับ ไอ้นี่ โอ้ระบบผ่านนะครับแบบว่า เกียร์อยู่ข้างครับ เกียร์จะอยู่ข้าง โอ้ อึบมานั่งเบิ่งโอ้ ขั้นบักไงเลยครับ เนี่ย เอ็ม เก้าแปด ระบบมีอย่างนี้ โอ้ ไอ้โจกมองข้างนี่มีสองครับนี่ เดี๋ยวไปเบิ่ง เอ็ม ยู ครับ อันนี้ที่ได้มานี่มาแต่เช้าครับไอ้ คูโบต้าพาไปเที่ยวครับ ก็เลยได้มาก็เลย มาขึ้นรถอยู่นางรองครับ ก็เลยแวะมาเบิ่ง โอ้นี่ เอ็ม ยู สี่เก้า ขั้นก็บ่ใหญ่เด้ครับ เทียบกับเก้าแปดนี่โอ้ย คนละเรื่องเลยครับนี่ นะครับ นี่ เอ็ม ยู เอ็ม ยู สี่เก้า เฮ้ลองนั่งเบิ่งกันนะครับบ่เคยนั่งจักเที่ย เอ็ม ยู สี่เก้าพวงมาลัย จับเบิ่งแล้ว สีน้อยๆครับ เกียร์อยู่ข้าง เกียร์อยู่ข้างเนาะอันนี้ชัตเติล โอ้ ผ่านครับนี่ระบบผ่านคือยกข้างยกแน่เนี่ย ผ่านยก ยกอย่างหลายเลยครับ เอ็ม ยู อ๋อ เอ็ม ยู สี่เก้ามัน บ่ค่อยใหญ่เลยเหรอครับ อ๋อนี่ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดครับมาเบิ่งนี่ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด นี่ครับ แต่แปลกเนาะรถ กระบอกให้ด้วยดีกะ หน่อยครับ นี่ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดครับ นั่ง เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ดีกว่า โอ้ฝุ่น จึ๊บ อ่า เบาะอุ้ย เบาะยังนิ่มครับเบาะสปริง แม่นบ่วะ <laughs> เบาะมีแบบ เออ เบาะคือนิ่มแท้ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด คืออยู่ครับ ห้าเจ็ดนี่แจ็คบาทเนาะ เออ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดครับ นี่ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด รถคีบครับอันนี้ เออเบิ่งคีบระบบคีบเขา มีถาดสไลด์นำ แบบนี้ก็เท่ดีครับ ต้องมีผานดันนำค่อยจะเท่กว่านี้ เทิงคีบเทิงดันเลยนี่ โอ้ย มาเบิ่งคูโบต้าดูนะ มีหยังเปลี่ยนนะครับ เจ็ดสิบ จี เจ็ดสิบ จี Pro ครับ มีหยังแปลกๆบ่ ไปเบิ่ง อึ๊บ ระบบกุญแจ อันนี้คือหยังวะ บ่มีหยังแปลกครับ ปกติ นี่ก็ท่อยกเข่าหมุน เออ นี่นี่นี่ครับ บ่มี control น้อย มีแต่ตัวนี้ขึ้นลง ซ้ายขวาขึ้นลง อันนี้น่าจะเป็นหนวดกุ้งกด มีอิหยังแปลกอีกบ่น้อ นี่เรามาเบิ่งรถใหม่กับรถเก่าครับ รถใหม่นี่มันสิโยกบ่ได้เลยเดะ แน่นตึกเลยนี่รถใหม่ รถใหม่มันก็ แจ่มครับ เออ อ๋อนี่ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด แต่เบิ่งข้างหลังครับนี่ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เบิ่งข้างหลัง เออ แขนใหญ่ดีอยู่ครับ ตัวลาก โอ้ ตัวนี้ยังนี่ ว่างหางวะอ๋อสงสัยบ่ต้องกระโดดขึ้นกระโดดลงหลายครับ น่าจะว่าง น่าจะ กดว่างแบบอยู่นี่ได้เลยครับ แบบนี้สบายครับ สบายแห้ง ตั้งผานง่ายครับใส่ผานง่าย เอ็ม ยู ห้าเจ็ด อันนี้น่าจะห้าสิบครับ อันนี้น่าจะห้าสิบ เนี่ยมาเบิ่งโตใหม่ครับนี่ นี่ละน่าจะโตใหม่ละ เอ็ม ยู เก้าแปด เก้าแปด เออพานหน้าอย่างใหญ่อะครับ ตัวนี้คือหยังนี่ โอ้ถังน้ำมัน ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยมีมีเบาะแบบนี้ เอาไปใส่สี่สิบได้บ่นอ คือสินิ่มดีครับ บ่เป็นตาเมื่อยดี ได้คันนี้ มีระบบ มีระบบใส่หางข้างหลังบ่ครับ ตัวนี้มีกระบอกซับนำเฮ้ย กระบอกซับคือ ตัวยกครับ ใช้ระบบไฮดรอลิกบ่ยก ยกได้กดได้มั้งนี่แบบนี้ น่าจะกดผ่านได้ครับ ตัวนี้ คือ ระบบต่อน้ำมันได้มั้งนี่ อันนี้ก็บ่รู้เด้อครับมั่วๆเอา น่าจะต่อระบบน้ำมันไปใช้แบบ ยกดั้ม เทรลเลอร์อิหยังประมาณนี้ มีหยังแปลกๆบ่ โอ้ เทียบกับ เอ็ม ยู นี่ เอ็ม ยู น้อยแฮงเลยครับเนี่ย มาเทียบใส่ สี่สิบ นี่โอ้ย บ่ต้องพูดถึงครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ